ถ้าเราเริ่มต้นความเมตตาด้วยการเมตตาคนอื่น มันจะเป็นความเมตตาที่สนองอัตตาตัวตนเรา เมตตาตัวเองนี่ก็ไม่ใช่ว่าทำอะไรให้ตัวเอง แต่ทำให้ตัวเองมีจิตที่มันมีความสุข มีความสงบ มีความต้องการแต่พอเพียง มีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันดีงาม ชีวิตมันดี มันมีความสุข คนแบบนี้ครับ เขาจะแบ่งปันเอง แล้วแบ่งปันแล้วก็ไม่โกรธ ให้คำแนะนำไม่โกรธ จริงๆแล้วคนหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเราให้คำแนะนำผู้อื่น แต่คนส่วนใหญ่เราแนะนำเขาแล้วเขาไม่ทำนี่ไม่ได้ นั่นคือคำสั่ง
ปวด
ครับ นั่นคือคำสั่ง เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือแนะนำไปเขาจะทำไม่ทำไม่เป็นไร แต่บางทีเวลาที่เราไม่ได้ไม่ได้มีความรักให้ตัวเอง เราไม่ได้เมตตาตนเองดีพอ แล้วเราข้ามไปเมตตาคนอื่น บางทีไอ้ความเมตตาคนอื่นมันเป็นการทำลายคนอื่นด้วยซ้ำไป เพราะตัวเรายังยังไม่ได้ดับเย็นน่ะ ตัวเรายังเย็นไม่พอครับ คนที่ไปช่วยคนอื่นได้เนี่ย ในหน้าสิ่วหน้าขวานน่ะ คุณต้องเป็นคนใจเย็นนะ ถ้าคุณไม่เป็นคนใจเย็นพอแล้วคุณไปช่วยเขาอะ บางทีคุณไปด่าเขาเพิ่ม คือความทุกข์เขาอะมีอยู่แล้ว เขายังต้องมารับความคาดหวังของเราอีก